คุยกับแฟนอยู่
สีมันเพี้ยนใช่ไหม
ไม่ต้องเสียดายของตรงนั้นแหละสามารถย้ายมาให้ได้ทั้งหมดเลยยกมาทั้งเข่ง
ใช่ใช่ใช่แต่สีมันเพี้ยนนะ อันนี้สีไม่เหมือนกัน
เช็ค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 
หยดม่วง
let's go
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับ one two one
สวัสดี ค่ะ
เหมือนย้ายที่
two
ตะกร้าหนึ่งที่หนึ่งส่งเองเลยนะ
อ่ะมัน ยก แบบเหมือนยกมาเลย
หรือถ้าใครชอบ
ดู
Care Bear จะมีอยู่หลายตะกร้าลองดูตะกร้าที่หนึ่งถูกที่สุดของเราหรือสอง
ดู ดูดูดู ดู ดู ดูดูดู ดู
ส่งฟรีนะคะ
ดูดูดู
อันนี้อะไรชื่อน้องปายโอเค พิมพ์ชื่อให้พี่หนึ่งหน่อยนะพี่หนึ่งจะได้อ่านชื่อถูกนะคะป้าย Care Bear เสร็จจาก Care Bear เราเล่นอะไรดีเล็งไว้เลยนะเล็งไว้เลย ภาษาอังกฤษน้องจัสมินน้องโซเฟียโอเคสวัสดีทุกคนนะคะ
พี่มาแล้วน้อง สวัสดีครับน้อง
ใบไม
สวัสดีครับเสียงพี่ชัดไหมน้อง
้ ไบโคเวอร์น้องดีใบไม้ พิมพ์ชื่อเล่นให้
one two one two
พี่หนึ่งหนึ่ง
น้องเมมน้องดีน้องชบ
น้องจัสมินใบไม้
น้องชอปน้องอาร์ตี้
ปายใบไม้ ไบโคเวอร์
สั่งชิ้นละ 50 บาท
สวัสดีค่ะน้องเบสน้องจินนี่ก็ใบไม้
พี่อยู่ในดิสไหมอยู่ครับ แต่พี่อยู่ในดิสช่อง Overmine ครับ
อุ้ย ออเดอร์ใหม่ออเดอร์ใหม่
อยู่ในดิส Overmine ครับ
ออเดอร์ใหม่ขอบคุณออเดอร์ใหม่ด้วยค่ะพี่รับออเดอร์ให้หนูหน่อย รับออเดอร์ให้หนูหน่อย
อยู่ในดิสโอเวอร์ไมครับน้อง
รับออเดอร์ให้หนูหน่อย
พี่กดไม่เป็นพี่หนึ่งพี่กดไม่เป็น
โคตรถูกเลย
ก็เหมือนที่เราเคยขายอะ ติดแล้วเลย
จำบ่ได้ครับ
พี่อันละ
โอเค
100
แป๊บนึงนะ
อยู่ในดิส Overmine ครับน้องเข้ามาในดิสโอเวอร์ไมได้ไหมครับ
อันนี้สายฟ้า โอเคอันนี้สายฟ้าขอบคุณออเดอร์ใหม่ด้วยนะคะ
เนี่ยพี่ให้ดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้รีบสะสมให้เลย
เนี่ยดิส Overmine อะน้องอันเนี้ย
ต่อไป
เนี่ยดิส Overmine อะพี่ให้น้องไงดีวะ
ต่อไป
แชร์ไงดีวะ
พี่กิตมาที่ช่อง บ้านแทนชื่อพี่กิต
แชร์แชร์ ลิงก์เชิญอันนี้หรอ
SPI อะ Care Bear สีฟ้าน้องปายน้องดีน้องจีนี่
ก๊อปปี้อ่ะอันนี้น้องอันนี้
โอเค Care Bear สีฟ้า
เดี๋ยวพี่ลองไปปักไว้ดิได้ปะ
ขอบคุณออเดอร์ใหม่ด้วยนะคะ
เออมันค้างอ่ะน้องแป๊บหนึ่ง
ต่อไป
หน้าเนโมเดี๋ยวพี่แชร์ให้แป๊บนึงนะ
น้องไอยายบะโอเค Care Bear น้องยายบะหนูชื่อยายบะลูก
พิมพ์ยังไงวะ
ลูกสีแดงน้องพัน
คอมเมนต์พี่ไม่ขึ้นแป๊บหนึ่งน้อง
ลูกสีแดง โอเคน้องยายบะสตรอเบอรี่
คอมเมนต์ไม่ขึ้น
สวัสดีค่ะน้องอิวเหรอลูกน้องอิวสวัสดีค่ะ
คอมเมนต์ทางฟ้าไม่ขึ้น
น้องนาทีน้องจัสมินบอกสตรอเบอรี่โอเคต่อไปต่อไปด่วนๆกันเลย
นาเนโมนาเนโมโต คือเกเร โน คือนักโจนาตาโน
โดนั ทน้องพันน้องตังกะแตน้องสาวน้องจัสมินโดนั
โอจือตาเล็กเคนาโต โอจาเนคาเล็กเคนาโต
ท นี่ ทุกวิธีการเล่นก็คือเวลาเราเปิดมาใช่ไหมสองใบ
คอมเมนต์มองไม่เห็นคอมเมนต์ว่ะพี่ทำไงดีวะ
สองใบปุ๊บมันจะมีที่เหมือนกันอยู่หนึ่งคู่ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามใหม่
นาเนโมนาเนโม โอ มองไม่เห็นคอมเมนต์ทำไงดีเปิดอันใหม่ก็ได้
ดูเลย สี ค่ะสีโอเคจานกระดาษคู่สุดท้ายแล้วค่ะ
มองไม่เห็นคอมเมนต์หน่อยอ่ะ
ค่ะสีน้องแก้มโอเค
เนี่ยคอมเมนต์ขวามือพี่มองไม่เห็นนะ
อันนี้อะไรนะ อุ้ย โอเค
ทำไมมองไม่เห็นคอมเมนต์ขวามือ
เหมือนเดิมอันนี้จานสีเก่งมากทุกคน
มองไม่เห็นคอมเมนต์
อันนี้เป็นลาย Care Bear นะคะเป็นลาย
ขวามือ อันนี้คืออะไร
Care
คุณหลวงก็พี่หลวงครับ
หนึ่งจะมีลาย Care Bear กับลายโดเรมอนนะต่อไปเล่นอะไรดี
มา มาแล้วมาแล้ว
ต่อไปเล่นอะไรดี
โอเค นะผมไปปลุกแฟนหรือว่า
แฮร์รี่พอตเตอร์ไหมหรือว่า
ผมไปดูแค่เดือนสองนะ
อันนี้หรือว่าจะเป็นหน้ากาก
มองไม่เห็นคอมเมนต์ว่ะ
หรือว่าอันไหนดีอันไหนปิกาจูได้ปิกาจู
เขาที่ผมต้องสอบไป มากมาแล้วมาไปแล้ว
ปิกาจูนะ
ก็เลยไป
เอาอะไรพิมพ์อะไรให้พี่หนึ่ง
สแกนเนี่ย แต่เข้าไปเฉย
มาไม่เป็นไรลูกมาเมื่อไหร่ก็ได้
บินตามหมดเลย
ปิกาจู เดี๋ยว
มองไม่เห็นคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะ
พี่หนึ่งขอเขียนปิกาจูก่อนเนี่ยใส่ปิกาจูก่อนนะ
โดนกับคะแนนสอบเลยนะเพราะว่า
ปิกาจูจะมีทั้งหมด55ใบนะคะปิกาจูจะมีทั้งหมด55 ใบ
มัน ความเกี่ยวระหว่าง S กับ B
เดี๋ยวพี่หนึ่งขอเรียงการ์ดหน่อย
อ๋อ
คราวนี้ปิกาจูจะเล่นยากพอทุกคนน่ะจะไม่ค่อยรู้ว่าตัวอะไรชื่ออะไร
โอเค หาคนทำที่เขาอัตโนมัติให้
คราวนี้เราก็อาจจะตอบด้วยการที่ว่าตัวเขียวตัวฟ้ามีเขาอะไรอย่างเงี้ย
ทำไงวะเนี่ย
แล้วก็คือกระป๋องลายน่ารักมาก
คอมเมนต์มันไม่ขึ้นว่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
นี่ ปิกาจูจะมีอยู่ หลายตะกร้านะพี่หนึ่งอ่านตะกร้า เล่นกันไปก่อน
ตอนนี้ผมรู้สึกมีไฟปกติ
เดี๋ยวพี่หนึ่งอ่านตะกร้าให้เริ่มเล
ไฟยังไม่
ยยากหน่อยนะยากหน่อยนะปิกาจู
เป็นช่าง
บั๊กเปล่าวะ
บอกเลยว่ายากอ่ะบอกเลยว่ายาก
แต่แล้วมันอยู่ด้วยกันจะได้สนุก แต่ดีนะ
ยากนิดนึงยากนิดนึง
ไม่สนุกตรงไหนแต่เยอะ
เจอไหม ตัวอะไร
แต่มันก็ไม่ได้มาแบบอยู่ว่าบ้านใครอยู่บนเขา
อืม
นกฟ้า นกฟ้าใช่นกคือตัว